สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเราได้คุยกันในเรื่องของเอ่อวิถีชีวิตของคนในอดีตนะตั้งแต่ของคนในชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะส่วนสัปดาห์นี้นะเราจะพูดถึงสาเหตุของการ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั่นเองนะคะในระหว่างนี้นะให้เด็กๆไปหยิบหนังสือมานะไปหยิบหนังสือมาสัปดาห์นี้เราจะใช้หนังสือนั่นเองนะคะเอาละครูแตนขอแชร์หน้าจอครูแตนแป๊บหนึ่งนะคะครูแตนมีวิดีโอสั้นๆให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะวิดีโอสั้นๆให้เด็กๆได้ดูด้วยแต่ก็ไม่สั้นมากนะคะก็อยู่ที่ประมาณ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน เป็นยังไงเราจะได้มารู้จักกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิตของแต่ละชุมชนย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาที่ผ่านไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของชุมชนย่อมส่งผลให้การดำเนินชีวิตของผู้คนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไปด้วย เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาดูที่บ้านของพลอยกันนะครับ คุณตากับคุณยายกำลังนั่งดูรูปของพลอย กับคุณแม่ของพลอยตอนเด็กๆ เอ๊ะคุณตากับคุณยายจะว่ายังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ดูสิยาย หลานเรากับลูกเราหน้าเหมือนกันจริงๆ รูปเนี้ยที่บ้านยังมีสวนเต็มไปหมด
เห็นรูปหลานพลอยกับพินแล้ว อดนึกเปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่ได้เลยนะตา
นั่นนะสิยาย สมัยก่อนตึกรามบ้านช่อง ผู้คนก็ยังไม่เยอะแยะมากมายเท่าสมัยเนี่ย เดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหนก็แสนจะสบาย มีรถ มีถนนตัดผ่านกันเต็มไปหมด ดูอย่างรูปนี้สิยาย สมัยก่อนตอนแม่พินเด็กๆนะ ยังมีคลองอยู่ตรงนี้เลย สมัยเนี้ยเขาก็ถมทำเป็นถนนตัดผ่านไปซะละ
ก็ความเจริญมันเข้ามา ดูอย่างบ้านที่ถัดเราไปสิตา แต่ก่อนทำเกษตรกรรม ทำไร่ทำนา เดี๋ยวนี้ก็ขายที่เขามาซื้อไปทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไปแล้ว
คนในชุมชนเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปทำงานในโรงงานกันทั้งนั้นเลยนะยาย แล้วยายล่ะ สนใจจะไปทำงานในโรงงานบ้างไหมล่ะจ๊ะ <laughs>
แหม ตานี่ละก็ ยายแก่ขนาดนี้แล้ว เก็บแรงไว้ทำกับข้าวให้ตากินดีกว่านะจ๊ะ ว่าแล้วก็ไปกินข้าวกันเถอะตา นี่ก็เที่ยงแล้ว
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง จากเมื่อก่อนที่ชุมชนของเราเป็นชุมชนขนาดเล็กๆ ก็กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนชุมชนที่มีขนาดใหญ่ก็ขยายไปเป็นเมือง หรืออาจเปลี่ยนแปลง จากชุมชนที่มีคนอยู่มาก เป็นชุมชนที่มีคนอยู่น้อยลงก็ได้ครับ เนื่องจากความเจริญมากขึ้น คนไปทำงานนอกชุมชน และย้ายถิ่นฐานออกไปทำให้ชุมชนมีขนาดเล็กลง
การเปลี่ยนแปลงจากชุมชนริมแม่น้ำหรือริมคลอง กลายเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน มีโรงงาน อาคารสูงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ทำการเกษตรเป็นแหล่งโรงงาน บ้านจัดสรร ทำถนนหนทาง พื้นที่บางส่วนเปลี่ยนแปลงไป จากการเปลี่ยนแปลงทางความเจริญ เช่น นำที่ดินในบริเวณนั้นไปสร้างถนน สะพาน เขื่อน เป็นต้น
คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพ เช่น เปลี่ยนจากการเพาะปลูก โดยขายพื้นที่ของตัวเองและเข้าไปทำงานในเมือง เช่น ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น หรืออาชีพที่สืบทอดกันมาในชุมชน เช่น แต่ก่อนในชุมชนปั้นหม้อ ปั้นโอ่ง ทำจักสาน ตอนนี้คนที่สืบทอดก็ลดน้อยลง คนรุ่นใหม่ก็ไปทำอาชีพอื่นมากขึ้นก็ทำให้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นก็อาจสูญหายไปอีกด้วย
เอาล่ะครับน้องๆ จากที่เราได้รู้จักถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันไปแล้ว การขยายขนาดของชุมชน และการลดขนาดของชุมชน ชุมชนริมน้ำเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน พื้นที่ทำการเกษตรเป็นอุตสาหกรรม พื้นที่บางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนอาชีพของคนในชุมชน ล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนทั้งสิ้นเลยครับ เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสุดท้ายกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูเฉลยกันเลยครับ
อ่ะ
ข้อที่ถูกต้องได้แก่ ข้อหนึ่ง สอง และสี่
อ่านะคะเขามีเฉลยแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูตัวที่คำถามเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะนะคะสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างจากเมื่อกี้ที่เราฟังมาแล้วนะคะทีนี้เราลองมาดูในหนังสือของเราบ้างนะคะเราลองมาดูในหนังสือของเราบ้างนะให้เด็กเปิดหนังสือไปนะคะอ่าเปิดหนังสือไปที่หน้า อ่าแต่ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะอ่ะเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อย เออสองร้อยสิบสี่ลูกไม่ใช่หนึ่งร้อย สองร้อยสิบสี่นั่นเองนะหน้าสองร้อยสิบสี่ เอาละเอ สองร้อยสิบสี่เจอยังลูกมีหน้ามีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะอันนี้จะเป็น สาเหตุนะคะสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั่นเองนะซึ่งสาเหตุมันมี หลายปัจจัยนั่นเองนะที่ทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรบ้างเราลองมาดูนะอันที่หนึ่งจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นนะเมื่อจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ที่อยู่อาศัยของเราก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะคะแล้วรูปแบบของที่อยู่อาศัยนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางบ้านก็จะเป็นบ้านเล็กบางบ้านก็จะเป็นบ้านใหญ่นะบางบ้านเป็นบ้านสองชั้นสามชั้นจากแต่ก่อนเป็นบ้านแค่อ่าบ้านหลังเล็กๆนะอ่าหรือ บางแห่งเนี่ยจะมีบ้านเรือนที่อยู่ปลูกกันติดกันเป็นหนาแน่นเลยบางอ่าสมัยก่อนก็ทำไม อ่าคนมีน้อย การสร้างบ้านเรือนก็ทำไมอ่าไม่ได้อยู่กันหนาแน่นขนาดนี้แต่อันนี้ประชากรเพิ่มมากขึ้นนะบ้านเรือนก็จะอยู่ติดติดกันนะ ความหนาแน่นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะอันที่สองการพัฒนาเทคโนโลยีที่มันทำไมคะลูกมันทันสมัยนะอ่าเพื่อความทันสมัยนั้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้พอมันเทคโนโลยีมันมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะก็ทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะอันไหนที่มันทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเราก็ทำไมจะใช้มีโทรศัพท์เพิ่มมากขึ้นก็จะใช้โทรศัพท์นะอ่ามีอะไรอีกที่มันมีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีนะอ่ารถรถก็จะเป็นรถเดี๋ยวนี้เป็นรถไฟรถไฟฟ้าใช่ไหมมีเครื่องบินอะไรเงี้ยมีเทคโนโลยีที่มันทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะอันที่สามเกิดการเกิดจากการพัฒนาประเทศนะอย่างเช่นการสร้างถนนนะสมัยก่อน สร้างถนนก็อาจจะเป็นเลนเล็กๆนะเดี๋ยวนี้เลนกว้างมากนะบางบางถนนบางสายมีตั้งสี่เลนด้วยเหมือนกันนะอ่าหรือการพัฒนาในระบบของชลประทานก็คือน้ำนั่นเองนะระบบการชลประทานเนี่ยมันดีขึ้นนะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะอันสุดท้ายก็คือเป็นการรับวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามานะคะอ่ารับวัฒนธรรมจากต่างชาติประเพณีจากต่างชาติเข้ามานะคะก็ส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมของชุมชนนะคะทำให้ประเพณีหรือวัฒนธรรมบางอย่างมันเกิดการทำไมสูญหายไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อมันมีสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงแล้วเราลองมาดูว่าข้างล่างนะ ผลนะผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงนะผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงอ่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องมีทั้งผลดีและก็ผลเสียเนี่ยผลดีก็คือทำไม อ่าการติดต่อสื่อสารหรือการคมนาคมเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตเกิดการขยายตัวมากขึ้นการศึกษาของประชาชนก็ทำไมสูงขึ้นนะคะ ผลเสียล่ะในเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงนะวิถีชีวิตผลเสียเรามีผลดีแล้วผลเสียก็ทำไม ตามมาเหมือนกันนะทำให้ทำไมอันที่หนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมในชุมชนนั้นเกิดความเสื่อมโทรมลงนั่นเองในเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นบ้านเรือนปลูกติดกันเยอะๆๆๆมันก็จะทำไม อ่าชุมชนนั้นเกิดความเสื่อมโทรมลงเกิดการแออัดนะคะอ่าเมื่อเกิดการแออัดมากค่าครองชีพมันสูงขึ้นมันก็ทำให้ทำไม อ่าจากทำไม อ่ามีลักการลักเล็กขโมยน้อยโจรพวกโจรพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันนะอันนั้นเป็นผลเสียนะคะเราลองมาดูหน้าถัดไปนะคะหน้าที่ สองร้อยสิบห้านะหน้าสองร้อยสิบห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตนะสังเกตภาพแล้วตอบคำถามโดยให้ขีดเครื่องหมายลงในหน้าวงกลมแล้วตอบคำถามที่ถูกต้องนะในรูปนี้นะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรเอ่ยโอ้มีคนนั่งขายของมีเยอะมากเลยไหมเสื้อผ้าก็ทำไมน่าจะอยู่ตรงไหนเนาะนะอ่ะเขาเลยถามว่าจากรูปภาพนี้นะข้อที่หนึ่งจากภาพนี้ผู้คนแต่งกายอย่างไรผู้คนแต่งกายอย่างไรอันที่หนึ่งเขาสวมเสื้อผ้าหนา เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นหรืออันที่สองเขาสวมเสื้อผ้าบางเพื่อระบายอากาศเออนะเขาสวมเสื้อผ้าเป็นยังไงใส่หมวกซะด้วยหมวกไหมพรมเสื้อก็แขนยาวเอ้าเออมันเป็นอันไหนดีอันที่หนึ่งหรืออันที่สองดีลูกอันที่หนึ่งนะติ๊กลงไปนะข้อที่สองจากภาพนักเรียนคิดว่าผู้คนในชุมชนตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณใดนะอันที่หนึ่งตั้งอยู่บริเวณที่ราบอากาศร้อนร้อนหรืออันที่สองบริเวณภูเขาอากาศหนาวเย็นใส่เสื้อขนาดนั้น อากาศร้อนหรือเย็นดีหนึ่งหรือสอง สองนั่นเองนะและอันที่สามวิถีชีวิต นะวิถีชีวิตของคนในแต่ละชุมชนมีความเหมือนหรือต่างกันหรือไม่อย่างไรนะเด็กๆคิดว่าวิถีชีวิตของคนในชุมชนเหมือนกันหรือต่างกันอันที่หนึ่งแตกต่างกันเพราะมีสภาพแวดล้อมภูมิประเทศภูมิอากาศที่มันแตกต่างกันหรืออันที่สองเหมือนกันเพราะว่าสภาพแวดล้อมในประเทศไทยมีลักษณะเดียวกันเออเนาะ จะเหมือนหรือต่างกันดีหนึ่งหรือสองดี สองนั่นเองเนี่ยลักษณะที่มีความแตกต่างกันสภาพแวดล้อมในภูมิประเทศของเรานั้นก็ยังมีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะเอาละมาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะข้างบนหน้าที่เอาหน้าคุณอาจารย์ข้ามไปที่หน้าสองร้อยสิบหกข้างบนนะหน้าสองร้อยสิบหกเด็กๆเห็นไหมลูกหน้าสองร้อยสิบหกเขาบอกว่าให้นะให้นักเรียนวิเคราะห์วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะวิธี วิเคราะห์วิถีชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตนะและปัจจุบันโดยให้ นำอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะดูซิว่าไอ้กอไก่ขอไข่จนถึงซอโซ่นั้นเป็นวิถีของคนในอดีตหรือเป็นวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันนะอย่างเช่นกอไก่ นะกอไก่ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักเออ เป็นของอดีตหรือปัจจุบันดีทำอาชีพเกษตรกร เป็นของในอดีตก็เขียนกอไก่ ทันไหม ทันนะอันที่สองทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมค้าขายและมีการบริการเยอะขึ้น อันไหนดีทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมการค้าขายและการบริการ อันไหนดีอยู่ในอดีตหรือในปัจจุบันดีในปัจจุบันขอไข่อ่ะกอไก่เสร็จแล้วขอไข่เสร็จแล้วตัดทิ้งคอควายการเดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ โดยใช้เรือสมัยก่อนอันไหนดีคอควายเป็นอดีตหรือปัจจุบันปัจจุบันใช้ไหมเรือ มีบ้างปะปลายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของในอาอะไรนั่นเองในอดีตคอควายนะตัดทิ้ง งองูมีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ เอออดีตหรือปัจจุบันคะ อดีตงองู นะจอจานติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ฮารุฮารุใช้อะไรดี เอออดีตหรือปัจจุบันดี ปัจจุบันจอจานค่ะ นะครับชอชิงล่ะติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรเลข เออเป็นปัจจุบันหรืออดีตดี เป็นอดีตนะคะชอชิงตัดทิ้งนะคะต่อไปชอช้างทอผ้าขึ้นมาใช้เอง ทอผ้าขึ้นมาใช้เองเป็นอะไรดีอดีตหรือปัจจุบัน อะอะไรดีอดีตค่ะชอช้าง การเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าจึงเป็นของปัจจุบันหรืออดีต ปัจจุบันค่ะซอโซนะคะ เอาละนะคะเอาละวันนี้ครูแตนทำพาทำอยู่สองหน้านะพาทำอยู่สองหน้า นะคะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนั่นเองนะเอาละวันนี้ก็รบกวนเวลาเด็กๆเยอะแล้วนานแล้วนะคะก็ให้เด็กไปพักผ่อนได้นะจ๊ะเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ